ดวงท่านเรวัชให้หน่อยครับ ตอนนี้โดนทัวร์ลงมากเลยครับอาจารย์ กฎของดวงมันมีสองข้อคือบางคนต้องทำผิดแล้วประสบความสำเร็จคือได้ผลบวก ข้อสองคือและในดวงทุกๆคนเนี่ยมีช่วงเวลานั้นเสมอคือต้องทำผิดและได้ผลบวก บางครั้งผมดูดวงนะผมเจตนาทายผิดเลยเพื่อให้ตัวผมเนี่ยแม่งดังขึ้นและรวยขึ้นแต่ผมแค่ไม่บอกใครแค่นั้นเองมันเป็นทริคคุณอาเขาพูดไปด้วยความโกรธที่ท่านโวยวายขึ้นมาเพราะท่านรักในหลวงแต่คุณเชื่อไหมไอ้เรื่องที่คุณอาโวยวายหรือเป็นดราม่าเป็นอะไรอย่างงี้นะจะเป็นผลบวกคุณอา
กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักสำหรับนักเดี่ยวไมโครโฟนชื่อดัง โน้ตอุดมแต้พานิชกับเดี่ยวไมโครโฟนล่าสุด Special Super Soft Power ที่เกิดกระแสดราม่า โดยโน้ตอุดมได้กล่าวถึงประเด็นเศรษฐกิจพอเพียง ว่าสิ่งที่ตนไปอยู่กับธรรมชาติอยากรู้สึกพอเพียง ตนสารภาพตรงนี้เลย เป็นคนไม่รู้จักพอ อยู่ไม่ได้จริงๆ คือจริตไม่ใช่ ตนทำเป็นอยากพอเพียงอยากปลูกผักอยากให้คนเห็น เราไม่ได้เป็นจริงๆเราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็น และเราอยากจะเป็นแค่นั้น มันไม่ง่ายเลย แล้วเราก็ไปเห่อตามดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปอยู่ เห็นเขาเกี่ยวข้าว แต่เขาลงมาจากรถตู้ คนที่ปลูกจริงๆชาวไร่ชาวนาทั้งนั้น อย่าดัดจริต ตอนเด็กๆตนจนมาพอแล้ว ไม่ต้องดัดจริตทำเป็นจน อยากมีแอร์เย็นๆไม่มีแมลงหวี่มาตอมตา ต่อมาพลตำรวจโทเรวัชของขึ้นหนักมาก พร้อมเล่าย้อนถึงชีวิตรับราชการที่ท่านภูมิใจได้ถวายอารักขาในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเก้าปี ซึ่งท่านเรวัชถึงกับลั่นว่ามีปัญญาทำไมจะไม่รู้ว่าใครของจริงของปลอม พร้อมเล่าถึงความประหยัดของพระองค์ท่านที่ไม่ยอมเสด็จทางเฮลิคอปเตอร์ แต่จะเสด็จโดยรถยนต์ และลั่นถามโน้ตอุดมว่า แล้วมึงเป็นใคร แค่ขายปากเทียบท่านไม่ได้เลย พร้อมทั้งแนะนำให้ใครไปแจ้งความหน่อยในมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับโน้ตอุดม อยากให้ไปสู้ความในชั้นศาลว่ามีเจตนาอะไรเพื่อจะไปพูดให้นักโทษในเรือนจำฟังบ้าง ทำให้มี FC ของโน้ตอุดม ขนทัวร์ไปลงท่านเรวัชไม่น้อย ล่าสุดมีชาวเน็ตเข้าไปถามโหรลักยิ้ม ให้ช่วยดูดวงท่านเรวัชให้หน่อย เนื่องจากเห็นว่าช่วงนี้มีทัวร์ไปลงท่านเรวัช ซึ่งโหรลักยิ้มก็จัดให้ โดยอธิบายถึงชะตา ไม่ใช่ว่าทำผิดหรือทำถูก แต่ต้องดูว่าทำแล้วได้ผลบวกหรือลบหลักการคิดง่ายๆ คือเห็นคนค้ายาแล้วเขารวย เห็นคนทำบ่อนการพนันเป็นคนชั่วแล้วรวยไหม กฎของดวงมันมีสองข้อ คือบางคนต้องทำผิดแล้วประสบความสำเร็จ คือได้ผลบวก ข้อสองคือ ในดวงทุกๆคนมีช่วงเวลานั้นเสมอ คือต้องทำผิดแล้วได้ผลบวก บางครั้งโหรลักยิ้มเองดูดวงก็เจตนาทายผิดเพื่อให้ตัวเองดังขึ้นและรวยขึ้น คุณอาพูดไปเพราะความโกรธที่ท่านโวยวายขึ้นมาเพราะท่านรักในหลวง แต่เชื่อไหมที่คุณอาโวยวายเป็นดราม่าจะเป็นผลบวกสำหรับคุณอา เพราะดวงตอนนี้ของคุณอาเรวัชเข้าเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ดาวพฤหัส เป็นเกณฑ์ที่ทำผิดแต่จะกลายเป็นผลบวก ซึ่งนั่นแปลว่าคุณอาเขามีโอกาสที่จะดังขึ้น และมีโอกาสได้รับเงินทองมากขึ้นด้วย พร้อมแนะนำว่าถ้าหากอยากเข้าใจเรื่องนี้ให้ไปดูยอด follow ของคุณอาเรวัช
ดวงท่านเรวัชให้หน่อยครับตอนนี้โดนทัวร์ลงมากเลยครับอาจารย์คือชะตาเนี่ยนะคุณต้องเข้าใจนะว่าไม่ใช่ว่าทำผิดทำถูกนะแต่ต้องดูว่าทำแล้วได้ผลบวกหรือลบนะคุณฟังแล้วคุณอาจจะงงนะแต่หลักการคิดเนี่ยมันง่ายมากคือคุณเห็นคนเขาค้ายาแล้วเขารวยคุณเห็นเขาคนทำบ่อนทำการพนันเป็นคนชั่วแล้วรวยไหมกฎของดวงมันมีสองข้อคือบางคนต้องทำผิดแล้วประสบความสำเร็จคือได้ผลบวกข้อสองคือและในดวงทุกๆคนเนี่ยมีช่วงเวลานั้นเสมอคือต้องทำผิดแล้วได้ผลบวกบางครั้งผมดูดวงนะผมเจตนาทายผิดเลยเพื่อให้ตัวผมเนี่ยแม่งดังขึ้นและรวยขึ้นแต่ผมแค่ไม่บอกใครแค่นั้นเองมันเป็นทริคคุณอาเขาพูดไปด้วยความโกรธที่ท่านโวยวายขึ้นมาเพราะท่านรักในหลวงแต่คุณเชื่อไหมไอ้เรื่องที่คุณอาโวยวายหรือเป็นดราม่าเป็นอะไรเงี้ยนะจะเป็นผลบวกคุณอาเพราะดวงตอนนี้คุณอาเนี่ยเขาเกณฑ์ปฐมเกณฑ์ดาวพฤหัสเป็นเกณฑ์ที่ทำผิดแต่จะกลายเป็นผลบวกครับซึ่งนั่นแปลว่าคุณอาเขามีโอกาสที่จะดังขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้รับเงินทองมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากสังเกตดวงเรื่องนี้นะคุณไปดูยอด follow คุณอาแล้วคุณจะเข้าใจเกณฑ์ดวงที่ผมพูดถึงว่าทำผิดแล้วได้ผลบวกกับทำถูกแล้วได้ผลบวกมันต่างกันยังไง
โดยโหรลักยิ้มยังบอกอีกว่าในชีวิตของทุกๆคนมันจะมีด้านบวกและด้านลบเสมอ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทายถูกเสมออาจจะมีคนตามแค่หนึ่งแสนคนก็ได้ ถ้าคุณทายผิดอาจจะมีคนตามล้านคนแล้วได้เงินเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่กฎของมันคือคุณต้องรู้ช่วงเวลาที่เล่นแร่แปรธาตุแบบนี้ แล้วทำให้ตัวดวงเกิดการพลิกดวงขึ้นมา โดยโหรลักยิ้มบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ทุกอาชีพ เรื่องท่านเรวัชส่วนตัวมองว่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่อีกข้อคือมีคนเข้าไปดราม่าแล้วไปด่าคุณอาเรวัช เมื่อไหร่ก็ตามที่คำส่อเสียดเกิดขึ้น ผลย่อมต้องมีเสมอ และผลของการส่อเสียด คือมีปัญหากับคนรัก มีปัญหากับพ่อแม่ครอบครัว เพราะฉะนั้นกรรมยุติธรรมเสมอ ส่วนวิธีการแก้เรื่องนี้มี แต่โหรลักยิ้มไม่ขอบอก เพราะบอกแล้วเดี๋ยวแก้กันได้ ให้ด่าแล้วรับผลกรรมกันไป มันจะได้ซวย
ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เกิดได้ทุกอาชีพด้วยบางคนเป็นทนายต้องอยู่ฝั่งคนผิดเสมอดวงแม่งถึงจะขึ้นบางคนบางช่วงต้องยอมแพ้คดีแล้วดวงจะขึ้นหรือรวยนะครับแต่จริงๆเรื่องนี้ส่วนตัวนะผมคิดว่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่เลยสบายใจได้ครับผมอีกข้อนึงคือมีคนเข้าไปดราม่าคือไปด่าคุณอาใช่ไหมเคยพูดไปเสมอครับว่าช่องเราเนี่ยคุณไปไล่ดูคลิปผมได้เลยนะผมลงคลิปสองสามพันคลิปผมไม่เคยว่าใครผมมีแค่การทำนายและพูดถึงแต่ผมจะไม่พูดจาซอเสียดหรือไปว่าใครเด็ดขาดเมื่อไหร่ก็ตามที่คำซอเสียดเกิดขึ้นผลย่อมต้องมีเสมอและผลของการซอเสียดคืออะไร มีปัญหาคนรักมีปัญหากับพ่อแม่ครอบครัวเพราะฉะนั้นกรรมยุติธรรมเสมอครับส่วนวิธีแก้เรื่องนี้มีไหมมีแต่ไม่บอกพอบอกเดี๋ยวมันแก้กันได้ให้มันด่าแล้วมันรับผลกันไปมันจะได้ซวยเวลามันรักใครชีวิตมันจะได้ชิบหาย <laughs> ท้ายแล้วนะครับทำผิดทำพลาดแล้วดวงขึ้นมีเยอะแยะไปครับแค่คุณต้องรู้ฤกษ์ยามรู้เวลาอย่าลืมศึกษาธรรมะและเป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ